ฉันสิเฮ็ดหยังพี่น้องแกงมะฮุ่งต้มมะฮุ่ง
ก็บ่ฮู้ สบายดีพี่น้อง
สบายดีหลังกล้องพี่น้อง
กำลังสิเฮ็ดเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้น ใส่แกงไก่ทำไมบ่ แกงแล้วใส่หน่อไม้ส้มแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ขาไก่อีกแล้ว
มาพานมะฮุ่ง
อืม
คือฮ้อนแท้
โอ้ยถึงนี้ยังว่าฮ้อน
โอ้ยเหือเขายังบ่เซาอยู่
อืมพอนะเศร้า พอนะฮ้อนกว่าหมู่กว่าพวก เอ้าคือตอนนั้นนี่แล้วบัด จะสังเกตมีดค่ะ ดำก็บ่มี ทำไมแกงไก่คล้ายเบิ่งดูหมอ
อื้อหือมีใบมะเขืออ่อนก็สิคักเนาะ
มีอยู่จ้ะ
กำลังโพดพี่น้อง
เลยใส่เลย
อืมเรียบร้อยพี่น้อง แตกหนึ่งหัว แล้วต้มบ่หรือละแกง
ต้ม
อื้อหือต้มไก่ใส่หมักหุ่ง
ต้มต้มหรือแกงแม่
แกง
แกง แกงอีกแล้วแกงไก่อีกแล้ว
ตำมาพริกใช่ไหม
หึ
ตำมาพริกใช่ไหม
พริกตัวใด ยังอันนี้
ตำใส่โคกมาใส่หม้อ
ใส่หม้อ จะไปกวนยังมาโอ้พริกกระเบิดกินบ่
ไม่กินแล้วบ่พริกนี่ ตลาดเห็นอยู่
ตลาดบ่มีบ่มาบ่
งาม เอาใส่กระผมไม่ใส่
ใช่จะจะไปเอานะ
เอาหัวคาแล้ว
เอาอีตู
เอาเนนนะใส่ลูก
ว้าโถ
มันบ่มี
หัวขาบ่มี
กินไข่ หัวคาก็สิเอาหัวแกงมาใส่ ไม่มีดอกกูกูจะคนมาแต่เช้า
แกงไก่ เอาได้ว่าสิไปกินนั่นน่ะ ถ้าว่าอีหยังขาไก่
ดีไปกินดีจัง มีแต่แนวอยากเพิ่นนะ
<laughs> ไปกินอันนั้นเด้ เผอไอ้ข้าวเปียกเด้ ว้าโถไปกินแฮง ใส่ยังไงแม่จะใส่ยังไงเลย
เอาไปใส่แต่เป็นนัวยังอันนะ
มา
ยังอันยังก็ยังผู้เด็ด
ปลาแดกใส่ลายบ่ว่าจิงเอ่ย
เออจะเสร็จลายกันได้ไปเครื่องจอง
ยังก็ ค่า ยังมีค่าตรงกินกา
พอได้กุ้งมันได้นะทอกจะจองนะตรงเอาเสาแล้วก็เสาแล้วก็
ใส่ลายบ่ ชอบชอบกัน
ใส่เครื่องนึงอะใส่จองนึงก็
มานี่แม่เป็นแม่ครัวเนาะบ่ได้คอยครอบครัวมีแต่เรา
เข้มโพด
พ่อบ่ ใครอยู่ลำปา
อืมใส่จังหน่อยมันเค็ม
หน่อยแล้วอะ
ปรุงแกงไก่
เค็มบัดเอายาก
อืมอืม
กันบ่เค็มจังใจไหม
เดี๋ยวปรึบไว้จักหน่อยจะมาซิม กินได้เลย
ป้าจะ
ปึ๊บ กินข้าวพี่น้อง สบายดีพี่น้องมากินข้าวแกงไก่น้ำกันเด้อพี่น้องแกงไก่ทั้งเสาทั้งแรงเลย
ข้าวทั้งบ่าย
ทั้งเสาทั้งบ่าย แกงไก่เป็นไรแซ่บอยู่
เก็บไม่มันก็เสร็จแล้ว
แกงใหม่พี่น้อง
ไปเจ้า
มันห่อนเลย
เก่า แต่เมื่อวาน
กินน้ำกระท่อมแล้วไม่เทศให้อยากนอน
อืม
นอนม่วนนะ
ไปมาเลยนอนบ่อยากผ่อนอยากลุก โกเอาออกมาให้กินสองกวด
ใช่ปะ กินข้าวพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนกินข้าวแกงไก่น้ำกัน แกงไก่ใส่น้ำไม่สุกพี่น้อง
บักฮง บักฮงก็จะชุบอีก ว่ามันบ่เปื่อยบักฮงมันเปื่อย
อืม ไปแล้ว
แบตกันเนาะ
อืม เขาเลยแมวงอออกมาแล้วบัดนี้ ลุยเลาะแล้วบัดนี้
อืม มีให้ออกกันกันอยู่ข้อสองข้อสอง
อืม
เมื่อเล่นมันกินจนหยาบ่มีจักดี เหียนก็เบิด มันจะบ่มีหมองเว้น
งัวพี่น้องฟังไว้อยู่คอกลาย
ปล่อยมันคือหลอกกินหมด
อืม
ตุ้ย
เลาะ
ขูดเป็นแม่โคตรมันว่ะ
เขาแม่นเลี้ยงแล้วเนาะ
จากเด็กบริตามมาโคเมื่อวานก็คือว่ายัง ถ้าแม่รู้ใจก็คือสิแหละมื้อนี้
อืม
เมื่อวานนี่ได้ยินเสียงจักอยู่ตึมๆมันอยู่แดนๆ
ให้กับชีแล้วไล่เลี่ยกันนะเนาะ
ดังแล้วน้ำล้างหมูไปเกี่ยวกันแล้วพอหมูดีกว่า
อืม
ให้แม่นเกี่ยวแล้วบ่ได้กันตัดแล้วบ่แห้งตัวได้เป็นเดือน เพื่อที่แล้ว เกี่ยวข้าวบ่พอหามื้อ
มาช่วงนี้ก็บ่ ช่วงนี้จักมือ
ที่หามื้อแล้วฝนตกห้ามแล้วก็บ่ได้เกี่ยว
อืม
โรงพยาบาลก็สี่มื้อ เกี่ยวข้าวนะบ่หลายนะมันจะตัดอย่างเดียว เกี่ยวบ่เกินกองทำให้
กุ้งบ่
กูเกี่ยวบ่เดียวกันเนาะ ก็บ่โก้น่ะบ่โก้ได้บ่สิบมัดหามัดไปเลย แล้ว มันบ่ได้ช่วยอะไร
ใครไปแล้วไปแล้ว มันสิยากแน่ก็ช่วงดำไปแล้วเนาะ
ยากแต่ช่วงกะ แต่เกี่ยวไปซำบะ มันบ่มีเครื่องตัดจังหวะคือว่าแล้ว มันก็ทิพหามื้อพุ่น
มาแต่เก่านะหาขึ้นมาแต่หาใหญ่หมดแล้ว หาไปร้านไปแล้ว
ทางละห้ามัด
อืมสิหามาอีกแล้ว แต่ว่าเคยหา
อ
บ่เคยบอก
ต้นน้อยแล้ว เกิดมากกับไม่เคยขาย
เกิดมาก็มีรถไทยเลย
มาไม่เกิดได้
ของ ใหญ่สมหาบเขาเป็นกันมีตัวท้ายเลย
อืม ลูกเฮานะฮะกับมีวังบ่เฮิงนี่เนาะแม่ สิบกว่าปีอยู่เลย มีกี่พักกันหาแล้ว ว่ามันสิเบิดให้กับไทยได้ลบแล้ว
รักขมังตัง
อืม ตามซีลบเข้ามาแล้ว โอ้ยแม่ก็บ่ไปปลุกแล้วเลย
ย่ามันเลยว่ะให้แดดเข้าเลยว่ะ อืม ไปที่บ้าไปปุ๊บแล้ว
แล้วก็บ่ฮู้เหมือน
เขาคือน้ำ
เพิ่นว่าอันถอกแกร้ายอยู่เพิ่นเพิ่นไปกินใบกระท่อม หายไปปวดช้ำขาอยู่แล้วว่ะซื้อหลอกอยู่
อืม อืม บ่จะเล่า อันนั้นแหละ เราซอกค่าเลย
ตายจะมาตายตอนนั้น เข่าเมดนี่ เขาแล้ว
เออกินอะไร เอาพริกอ่ะ
เดี๋ยวมาทางเงินไปกินข้าวอยู่ว่ะ
นอนก็มานอนก็น่ะ
ก็นอนในห่มมันเย็นเลยแดดไล่แบบ
ต้องใช้สิลูกก็
กินข้าวสวย กินแล้วพวกบักฮุงอะไม่เคยซุก มันนี่ แล้วมันเป็นไง มันหวาน
ใช่ใช่ยังแม่
ปีงอันนี้ ขาไก่ไว้ป่นมันแล้ว
มาลูกอ่ะ
อืม
ไออยู่มันยังมันอยู่ขนาดค้างไว้อยู่ก็ ถ้าแม่นปล่อยนี่แฮงบ่ว่า
อืม
มันนี่ค้างไว้มันยังมันอยู่ กูยังบ่เป็นตะกินยังบ่มัน อืมคือบ่เอาบักโม่น่ะมาผ่ากินกับข้าว
เออ
เมื่อสิถือมือ
คือเก่าแล้ว
เอามาผ่ากินกับข้าวนะ แต่ว่าทุกงามอยู่บ่จาก ข้าวยากก็ นะบักโม่และเจ๋นะ ผ่าเบิ่งดู กินมันอิ่มเด้
สีชุกที่บอกของโมคน
ผ่าลองเบิ่งดู
ย้ายบ้านนี่ก็ได้แม่นอนต่ออีก ลุกไม่ง่ายเลย
นอนอยู่แต่ นอนตากแดดนะ
อืม บอลุกไม่ได้เขาห่มแล้วบัดนี้
คือจิบแดดแล้วบ่
กอกต่อแล้วก็ รับต่อ
เราดีใจแล้วเขาแล้วเร็ว
ระบบ
นอนบ่
ระบบแดดแล้วแล้วเขาโหมบางใหญ่เลย
อืม
มืดเลย
พักผ่อนหึงๆก็ถามยังได้แต่เละนั่นเละกายแค่จะมี
อืม
หน่อยตัดเดียวเราอะ
อืม
เกี่ยวกับบุพร
สุดยอด
ที่หามา
ลาเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมสำบายดีพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว